มีคนขอมา
โอ้ย
แรงฤทธิ์แน่นอน
ผมไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมจริงๆผมเคยเห็นแค่เหรียญตัวอย่างโอ้โห
และเบอร์หนึ่งด้วย
นี่ฮะ
กูเปิดมาเจอเบอร์หนึ่งเลย
สร้าง 6เหรียญนะพี่นะ
เบอร์หนึ่ง หมื่นเคาะหมื่นเอามา
เปิดหมื่นเคาะหมื่นลุย โอ้โห50,000พี่กำพันธ์มาเลยเอามา
หมื่นเคาะหมื่นนะมา
นี่ครับเหรียญเนื้อลงยาตอนนี้ก็ทะลุแสนไปหมดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ไปถึงโอ้โหนะพี่ต้องลุยนะครับพี่โอ๊ตมาแล้ว พี่โอ๊ตอย่าพลาดเลยนะ60,000พี่โอ๊ต80,000พี่กำพันธ์ครับ
100,000ครับ
100,000พี่โอ๊ต110,000พี่นัท
นับห้าครับ
นับ5ครับอยู่ที่คุณนัทนะพี่กำพันธ์ไม่ทันครับนับ4ครับ
นับสี่ครับ นับสามครับ
นับ 3ครับ120,000ครับพี่โอ๊ต
120,000ครับพี่โอ๊ตครับนับห้าครับ
นับ5ครับ
นับสี่ครับ
นับ4ครับ
นับสามครับ
นับ3ที่120,000พี่โอ๊ต
นับสองครับ
นับ2ครับ
นับหนึ่งครับ
นับ1ครับ130,000ครับคุณนัทซิส
130,000 ครับคุณนัทครับนับห้าครับ
130,000นับ5ครับ140,000พี่โอ๊ตครับโอ้โหนับ5ครับผม
นับห้าครับ นับสี่ครับ
นับ4 150,000พี่คำพันธ์
นับห้าครับ
นับ5ครับ
นับสี่ครับ
นับ4ครับที่150,000
นับสามครับ
นับ3ที่150,000พี่คำพันธ์
นับสองครับ
นับ2ที่150,000ครับ
นับหนึ่งครับ
นับ1ครับ160,000ครับพี่โอ๊ตครับ
นับห้าครับ
นับ5ครับพี่คำพันธ์ลุย
นับสี่ครับ
นับ4ครับ
นับสามครับนับสองครับ
นับ2ครับ
นับหนึ่งครับ
นับ1ครับอันนี้เบอร์ 1นับ0ปิดครับโอ้โหสุดเลยพี่โอ๊ต
นับศูนย์ครับ